สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้วนจะมาทำลอดช่องแตงไทยนะคะ ลอดช่องยายอ้วนซื้อมาเลย แล้วก็มีแตงไทย น้ำตาลทราย มะพร้าวยายอ้วนจะใช้กะทิสดนะคะ ขั้นตอนต่อไปยายอ้วนก็จะไปต้มน้ำเชื่อมนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำพอน้ำร้อนแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ความหวานปรับลดได้นะคะ ใครชอบหวานก็ใส่เยอะ หวานมากหวานน้อยแล้วตามใจนะคะ แล้วแต่ชอบ ขั้นตอนต่อไปยายอ้วนก็จะมาคั้นเอาน้ำกะทินะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่น้ำร้อนนะคะ กะทิเขาจึงออกดี น้ำกะน้ำกะทิเขาถึงจะความมันจะออกดีค่ะ ยายอ้วนใช้มือเลยนะคะ เพราะว่ายายอ้วนล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ยายอ้วนก็จะมากรองค่ะ นี่คือแตงไทยที่ยายอ้วนปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแตงไทยทางภาคเหนือนะคะ เขาจะสีเขียว แต่เนื้อเขาเนี่ย นุ่มมากนะคะ กะทิสดที่ยายอ้วนคั้นเรียบร้อย กรองสองรอบ ไอ้นี่น้ำเชื่อมนะคะ ลอดช่อง เราก็จะ มา ผสมกันเลยนะคะ ใส่แตงไทยลงไปค่ะ ใส่กะทิสดลงไปค่ะ ยายอ้วนไม่ชอบกะทิที่เขา เอาไปต้ม มันไม่หอม ยายอ้วนชอบแบบสดๆจ้า ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็ตามใจชอบเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลอดช่องแตงไทยกะทิสด เพื่อนๆลองเอาไปทำทานดูนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ถ้าหากถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายอ้วนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ